เทพแห่งโน้ตบุ๊กสายทำงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับ เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สิบสี่ ไม่ใช่ ดี วาย นะครับ มันคือ เอช พี นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้มีฟีเจอร์แน่นๆมากๆอยู่ในตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกันเสือก ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู ไอ เจ็ด แบบ Intel Evo RAM สิบหก กิกะไบต์ หน้าจอ โอ แอล อี ดี และที่สำคัญหน้าจอของเขายาวขึ้น ทำงานต่างๆได้เต็มตามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความเจ๋งของมันกันเลย ว่าจะเป็นอย่างไรไปสวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG Gen ณรงค์อินลุนนะครับ ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำโน้ตบุ๊กครับ เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สิบสี่ ครับ ตัวล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่มีฟีเจอร์อัดแน่นอัดเต็มมากๆ แต่ก่อนอื่นที่จะไปทำความรู้จักกับเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตัวสเปคของตัวโน้ตบุ๊กกันก่อนว่าเขาจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ หลักๆเลยเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด นะครับ เรียกว่าเป็น ซี พี ยู ไอ เซเว่น ตัวท็อปบนกลุ่มโน้ตบุ๊กเลยนะครับ รองรับมาตรฐานที่เป็น Intel Evo Platform ด้วยแน่นอนว่าฟีเจอร์ใน Intel Evo เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่การใช้งานต่างๆที่ยาวนานนะครับ ดูวิดีโอนะครับที่เป็น Full เอช ดี ต่อเนื่องบนเครื่องได้ยาวนานมากถึง สิบแปด ชั่วโมงนะครับ มีกราฟิกการ์ดในตัวนะครับที่เป็น Iris เอ็กซ์ อี ตัวท็อปสุดก็คือ จี เจ็ด นะครับแบบ เก้าสิบหก อี ยู เร็วแรงสุดๆไปเลย ทำงานตัดต่อทำงานภาพต่างๆได้สมจริงนะครับ หน้าจอที่เขาใช้นะครับเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ด้วยเดี๋ยวเราจะมาขยายความให้ฟังกันว่าจะเป็นอย่างไรเจ๋งแค่ไหนนะครับ มาพร้อมกับ แรม สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ แบตเตอรี่อึดใช้งานได้ยาวนาน บอดี้การออกแบบแบบพรีเมียมเลย ซึ่งในวันนี้เนี่ย ADBIG มีตัวที่เป็นตัวเก่านะครับในเจเนอเรชันที่ แปด เนี่ยเอามาให้ดูกันด้วยเปรียบเทียบกันดูนะฮะทั้งในเรื่องของภาพที่เป็นจอ แอล อี ดี ปกติกับจอ โอ แอล อี ดี นะครับในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของความยาวของหน้าจอนะครับว่ามันแตกต่างกับตัวเก่ามากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูเจ้าตัว Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ กันเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือโฉมหน้าของเจ้า เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ผมเห็นโลโก้แล้วก็ขำทุกทีนะฮะ มีมีมไง พ่อครับ พ่อครับ ยี่ห้อโน้ตบุ๊ก ดี วาย นี่เป็นยังไงบ้างครับ นี่ฮะ ดี วาย ไม่ใช่ ดี วาย นะ ไม่ใช่ ดี คิว นะ นี่คือ เอช พี นะครับ เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยมาในน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนิดๆนะครับ ถ้าสังเกตเห็นวัสดุด้านหลังไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยสูงกว่าปกตินะครับ นี่เปรียบเทียบกันให้ดูแล้วกันนะครับ กับโน้ตบุ๊กตัวก่อนก็คือ สิบสามจุดสาม นิ้ว เห็นไหม จะยาวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นตัวจอก็จะมีอะไรที่พิเศษขึ้นมาเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ในเรื่องของความหรูหรา high-end นะฮะความพรีเมียมต่างๆ ยังคงไว้แบบจัดเต็มนะครับ บริเวณด้านหลังมีโลโก้ที่เป็นโลโก้ใหม่ของเขานะครับ ขอบบานพับเป็นสีทองนะครับ ขอบตัวเครื่องเป็นสีทอง ตัดด้วยสีใหม่ของทาง เอช พี เลยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของฐานของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ที่พรีเมียมไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะฮะ มาพร้อมลำโพงนะครับซึ่งเป็นลำโพง Quad Channel นะครับ Quad Channel ให้เสียงดีมากๆ ลำโพงตัวนี้เป็น Bang and Olufsen ด้วยนะ อยู่ในพวกรถ B อง บี เอ็ม Series ห้า อะไรกันแบบนั้นเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนซึ่งเป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไป และเป่าไล่ลมร้อนออกบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงว่าเวลาใช้งานแล้วมันจะระบายความร้อนทันหรือเปล่า อันนี้เป่าออกด้านหลังเลยนะหายห่วงในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อมาพร้อมพอร์ตเชื่อมต่อที่ค่อนข้างครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี นะครับ เป็น Super Speed นะครับ สิบ กิกะบิตนะ ด้านซ้ายมือเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ แต่ด้านตรงนี้จะไม่มีพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็น C หรือ Thunderbolt เหมือนตัวเก่าแล้วนะครับ แต่จะยกพอร์ตไว้บริเวณด้านขวามือของผู้ใช้นะครับประกอบไปด้วย Thunderbolt สอง พอร์ตตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงขอบมุมตรงนี้ แล้วก็อยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับ พร้อมด้วย Audio Combo Jack นะฮะ และ Micro เอส ดี Card Reader อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ รวมกันมีอยู่ด้วยกัน สาม พอร์ตนะ แต่ไม่ต้องห่วงไปนะฮะว่าพอร์ตจะพอหรือเปล่า เพราะ เอช พี เนี่ยเขามีตัวขยายพอร์ตมาให้นะครับเป็นตัวแปลงมาให้เป็น hub นะครับ มีขยายพอร์ต ยู เอส บี ได้ สอง พอร์ตเป็น Type A แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงที่มีมาให้ในแพ็กเกจของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ นี่ มีมาให้ในทุกเครื่องนะ พร้อมกันนั้นนะฮะ ด้านหลังของตัวเครื่องจะไม่พูดถึงไปเลยไม่ได้ มียิงเลเซอร์ตรงนี้เอาไว้เล็กๆนะครับ เขียนว่า Spectre ดูหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับโห body ถือว่างดงามนะฮะ ดีไซน์ได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ ถ้ามองจากด้านข้างจะสังเกตเห็นนะฮะ ดีไซน์การออกแบบนะครับ ที่เป็นในลวดลายพิเศษของ เอช พี แล้วก็จะสังเกตเห็นแป้นพิมพ์ไหมฮะ อ่า เวลาพับลงมานะฮะ ตัวหน้าจอจะไม่โดนแป้นพิมพ์นะ นอกจากว่าเราไปกดแบบนี้มันโดนนะ แต่ถ้าเวลาเก็บทั่วไปไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าตัวแป้นพิมพ์จะไปโดนหน้าจอนะครับ เพราะเขามีการเว้นระยะเอาไว้นะครับถ้าตรงขอบด้านหลังจะเห็นความหนานะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆมาฮะมาพับสนิทตรงด้านตรงนี้แทนนะครับ อ่ะ เปิดเครื่องออกมากันเลยดีกว่านะครับ ถ้าการเปิดเนี่ยแบบนี้คือผิดนะ แนะนำว่าให้จับตรงกลางแบบนี้ แบบนี้นะครับ เปิดมาพาม นี่ครับ เป็นสิ่งที่เมื่อกี้อาจจะมองไม่เห็นจากด้านนอกนะครับ ก็คือในส่วนของหน้าจอ หน้าจอของเขาจะเป็นขนาด สามต่อสอง นะฮะ ความละเอียดตัวนี้บอกตามตรงว่าค่อนข้างผิดมนุษย์มนานะครับ เพราะความละเอียดของหน้าจอตัวนี้เป็นความละเอียด สามพัน คูณ สองพัน ตั้งแต่ผมรีวิวโน้ตบุ๊กมานะครับ จะ สิบ ปีอยู่แล้วยังไม่เคยเห็น โน้ตบุ๊กตัวไหนใช้ความละเอียดนี้มาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่หน้าจอโน้ตบุ๊กนะฮะจะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ อย่างแปลกๆก็จะเป็น สิบหกต่อสิบ แต่ตัวนี้เป็น สามต่อสอง นะครับ สามพัน คูณ สองพัน นะอ่าแล้วก็จะเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ ตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับ หน้าจอนะฮะถ้าสังเกตดูการจะเห็นในเรื่องของความดำอะไรต่างๆของหน้าจอที่ค่อนข้างเด็ดเลย เพราะว่าจอตัวนี้เป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ จอ โอ แอล อี ดี นะ โอ แอล อี ดี นะครับ โอ แอล อี ดี โอ้โห สีสันนี่จัดจ้านมากๆนะครับ มองแบบนี้อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวเอาตัวเก่ามาเทียบกันเลยก็แล้วกัน นี่ อันนี้คือตัวเก่านะครับ โอ แอล อี ดี นะเปรียบเทียบกับ แอล อี ดี ไอ พี เอส ธรรมดา ดูสีสันตรงนี้นะฮะ อ่า ดูในเรื่องของความสว่าง ในเรื่องของความดำสนิทนะฮะ จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน แล้วที่สังเกตเห็นไหมฮะ ดูขอบด้านล่างกับขอบด้านบนนะครับ ตัวใหม่นะครับที่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวขอบของเขานะครับ ขอบด้านล่างกับขอบด้านบนเนี่ย จะเห็นความหนาที่แตกต่างจากตัวเก่าชัดเจนเลย เนี่ยฮะ นี่ แต่นะครับ ข้อดีของเขาก็คือยังมีกล้องเว็บแคมอยู่นะ ถึงแม้จะเป็นตัวขอบบางนะครับ แต่กล้องเว็บแคมไม่ว่าจะตัวเก่าตัวใหม่ก็ยังมีอ่านี่ถือว่าค่อนข้างใส่ใจนะ เพราะว่าคนทำงานส่วนใหญ่เนี่ย อันนี้จะต้องมีเว็บแคมใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ เวลาทำงาน conference con call ต่างๆ ขาดไม่ได้เลยนะฮะ แล้วแน่นอนนะฮะ นอกเหนือจากหน้าจอตรงนี้แล้ว อีกจุดเด่นหนึ่งเลย ก็คือโน้ตบุ๊กตัวนี้มันพับจอได้ สามร้อยหกสิบ องศาตามชื่อของมันนะครับ เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง พับได้ในหลายๆโหมดนะครับ โหมดนี้จะเป็นในโหมดของ Tablet Mode เราสามารถอ่านคอนเทนต์ เช็ค Facebook เช็คงาน เช็คหุ้น เช็คอะไรต่างๆ กันได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นทัชสกรีนนะฮะ แล้วหน้าจอของมันเป็นกระจก แต่เป็นกระจก Anti Reflect Glass นะครับ เวลาแสงตกกระทบเนี่ยมันสะท้อน แต่มันสะท้อนน้อยกว่าปกตินะครับ ทำให้ในเรื่องของภาพในเรื่องของอะไรเนี่ยยังมองเห็นได้ชัดอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบให้ดูกับรุ่นเก่าให้ดูกันนะครับ แล้วก็แน่นอนด้วยความที่มันเป็นทัชสกรีนนะครับ สามารถทัชได้อย่างสบายๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้ให้ดูตัวเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้คือไฟที่สะท้อนเห็นไหมฮะ มันยังเห็นรายละเอียดในตัวจอได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูว่ารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้อันนี้ถือว่าดีมากเลย โหมดนี้เป็น tablet mode นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด เต็นท์นะครับ โหมดนี้ก็จะเอาไว้เวลาเราจะโฟกัสที่หน้าจอมากขึ้น เอาไว้ดูหนังฟังเพลงความบันเทิงมากขึ้น ตัวนี้นะครับเป็นโหมดเต็นท์ ตั้งอยู่บนเตียงนอนอะไรต่างๆได้ แล้วไม่ต้องห่วงในเรื่องของการระบายความร้อน เพราะถ้าตั้งโหมดนี้แล้ว ความร้อนจะขึ้นด้านบนนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อน ดูหนังกันเพลินๆ ดูเขาเรียกว่าตำนานจิ้งจอกเก้าหางใน Netflix ได้สบายๆนะครับ ช่วงนี้แฟนผมติดซีรีส์ผมก็อินกับเขาด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของอีกโหมดหนึ่งนะครับ โหมด Stand โหมดนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับตัวนี้ครับปากกา stylus ของ เอช พี นะครับ มีเลเวลในการกดถึง สี่พันเก้าสิบหก เลเวลนะฮะ ขีดๆเขียนๆได้อย่างสบายๆ ถ้าเราไม่อยากจะเอานิ้วจิ้มจอให้หน้าจอมันเปื้อนๆนะอ่า ก็ชึบเลือกซอฟต์วงซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ อืม จิ้มได้เลย เขียนได้เลย สบายเลยอันเนี้ย นี่มีปากกามาให้ด้วย อันนี้เป็น bundle ที่แถมมาให้นะครับ โอ้ช่างเหมาะกับการใช้งานที่ใช้ปากกาเหลือเกินนะผมเข้า Word มาทำไมวะเนี่ย <laughs> นะฮะอ้อสาเหตุที่เข้ามาให้ดูนะครับ มันต้องมีเหตุผลของมัน เจ้าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้แถม Microsoft Office นะครับ ซึ่งเป็น Home and Student มาให้ด้วย Microsoft Office Home and Student ตลอดอายุการใช้งานนะครับในเวอร์ชันปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใช้งานเฉพาะในบ้านเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ใช้งานเพื่อธุรกิจนะ <laughs> เออ อันนี้จะเป็นแถมมาให้ในตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เป็น Microsoft Office Home and Student นั่นเอง ปากกามีให้นะครับ เป็นแบบชาร์จแบตด้วย ไม่ใช่แบบใส่ถ่านนะ วิธีชาร์จแบตของเขานะครับ ดึงสลักขึ้นมาแบบนี้ ชึบ อันนี้คือพอร์ต Type C นะครับ เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ของเขาได้เลย อ๋อ มีมาให้หลากหลายมากๆ อุปกรณ์ครบเหมาะสำหรับการทำงานโดยแท้จริงเลยนะครับ และแน่นอนเมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วนะโหมดเต็นท์ โหมดแท็บเล็ตนะครับ โหมด stand และโหมด ปกติก็คือ laptop mode นะครับ สังเกตเห็นว่าทำงานใช้งานต่างๆ ได้หลากหลายโหมด หลากหลายรูปแบบมากๆ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยก็คือในส่วนของตัวแป้นพิมพ์ ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะสำหรับแป้นพิมพ์นะครับ แป้นพิมพ์ของเขาความดีงามของมันก็คือเวลากดครับ อยากจะให้ฟังเสียงเดี๋ยวขออนุญาตใช้ตัวช่วย อันนี้คือ ไมค์อีกตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงแป้นพิมพ์ดู แป้นพิมพ์ของเขานะฮะค่อนข้างที่จะมีจุดเด่นอยู่พอสมควรเลย คือเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเก่านะ ตัวเก่าเนี่ยแป้นพิมพ์มันจะออกแนวแบบ กดแล้วมันจะ เหมือนออกแนว rubber dome เยอะไปหน่อยนี่ครับแต่ตัวใหม่นะครับที่เป็นตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตัว สิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยการกดมันจะมันขึ้น แล้วมันก็จะมี feedback ที่เยอะขึ้นนะครับเวลาพิมพ์งานพิมพ์เอกสารหรือแม้แต่ตอบชงตอบแชทอะไรต่างๆ กดมันขึ้นเยอะเลยนะฮะและยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจนะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆเลย ด้านนี้ Fingerprint Scanner โดยปกตินะครับในรุ่นเก่าๆ อย่าง เอช พี ตัว Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สิบสามจุดสาม อะไรแบบนี้ ตัว Fingerprint Scanner จะอยู่ด้านล่าง บางทีรำคาญใจนะครับ บางทีเกะกะ และอีกอย่างหนึ่งสแกนเนอร์ที่เป็น Fingerprint รุ่นเก่าเนี่ยช้าเหลือเกิน ตัวนี้พัฒนามาใหม่นะครับ ใส่ไว้บริเวณแป้นคีย์บอร์ดเลย ผืนใหญ่ด้วยสแกนได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ รองรับตัว Windows Hello ด้วยนะครับ พร้อมกันนั้นนะฮะยังมีใน ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นปุ่มม่านชัตเตอร์นะครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะตรงนี้ เดี๋ยวลองกดให้ดูก็แล้วกัน ให้สังเกตบริเวณตรงกล้องเว็บแคมตรงนี้นะฮะ ถ้าขึ้นสีขาวแบบนี้คือกล้องเว็บแคมถูก disable ไว้นะครับ มันจะ disable ก็คือปิดไว้ในภาคฮาร์ดแวร์เลย จะมองไม่เห็นตัวเว็บแคมนะครับเดี๋ยวทำให้ดูก็แล้วกันเผื่อหลายๆคนอาจจะ มองไม่เห็นนะฮะ เว็บแคม camera ชึบ อ่าอันนี้คือปิดม่านชัตเตอร์อยู่นะครับ พอเปิดปุ๊บ มาเลยนะครับ กล้องเว็บแคมมาเลยทันที แต่ถ้ากด ชึบ ตรงนี้ขึ้น ด้านบนขึ้นม่านชัตเตอร์ นะจะถูกปิดกล้องเว็บแคมโดยทันที จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ รวมไปถึงนะครับยังมีฟีเจอร์ mute ไมค์นะครับ mute ไมค์อยู่ตรงนี้นี่ ปุ่ม mute ไมค์นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บก็จะ mute ไมค์ให้เลยในทันทีนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ด้านนี้เป็น เอช พี Command Center นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เรียกว่ามีประโยชน์มาก นี่ครับเป็น เอช พี Command Center สามารถปรับแต่งค่าอะไรต่างๆ ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบายความร้อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัดลมนะครับ ในเรื่องของ network ในเรื่องของข้อมูลของเครื่อง ทำได้หมดเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ ดันเป็นรุ่นที่เขาส่งมาให้แล้วมันไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ Sure View นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวภาพให้ดูกัน ซึ่งฟีเจอร์ Sure View เนี่ย เวลากดปั๊บนะครับ มันจะเป็นการเปิดใช้งาน Activate หน้าจอกันเผือก หรือง่ายๆเลยเอาหยาบๆกันเสือกนะครับ หน้าจอกันเสือกนะครับ มันจะเป็นหน้าจอสีออกแนวทองแดงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้คนไม่พึงประสงค์เนี่ยไม่สามารถมองหน้าจอเราได้ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ อันนี้เป็นแบบในเวอร์ชันรุ่นเก่านะครับ โลโก้เป็นแบบนี้เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับปึ๊บกดไป นี่เขาจะเป็นสีขาว สังเกตดูที่หน้าจอนะครับ ถ้ามองตรงกลางจะเห็น แต่มองด้านข้าง จะถูกบดบังเอาไว้ด้วยฟีเจอร์นี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่อย่างที่เห็นภาพกันไปเมื่อสักครู่ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเรื่องของความเข้มข้นของภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เวลามองตรงกลางมันก็จะเคลียร์ขึ้นนะครับ เวลาไม่ใช้งานก็กด เอฟ หนึ่ง นี่ก็กลับมาปกติแล้วนะครับ นี่คือฟีเจอร์ที่แน่นมากเวอร์นะครับบนตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของภาพนี่แหละที่เราค้างกันมาตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ ตัวนี้จอของเขาเป็น โอ แอล อี ดี นะ เดี๋ยวผมจะลองปรับแสงให้ดู อันนี้อันนี้คือสว่างสุดนะฮะ ความสว่างของเขาคือ สี่ร้อย nit นะ อันนี้สว่างต่ำสุดเนี่ย แล้วก็นี่คือสว่างสูงสุดนะครับ จะเห็นว่าจ้ามากๆเลย แล้วก็ความสว่างของเขานี่เรียกว่าสุดมาก แต่ไม่ใช่แค่นั้น ในเรื่องของภาพนะครับ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูกัน นี่ ในซีนแบบว่าใกล้ๆกันนะครับ อันนี้คือจอที่ปรับสีนะฮะ สว่างสุดแล้วนะ จะสังเกตเห็น detail ของภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกันไหมลองปรับมาให้ใกล้เคียงกันนะครับนี่ฮะสองตัวนี้ นอกเหนือจากนี้เนี่ย ไอ้เจ้าจอที่เป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของความสูงของตัวจอที่มากกว่าใช่ไหม แล้วมันก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งการปรับสีปรับแสงเนี่ย มันจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะฮะของทาง เอช พี ที่เป็นตัวรุ่นใหม่เนี่ย ชื่อว่า เอช พี Display Control นะครับ เนี่ยลองเปิดให้ดูกัน เอช พี Display Control ซึ่งไอ้เจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ชึบ มันจะสามารถ Optimize นะครับ โดยอัตโนมัติก็ได้ หรือจะ manual ก็ได้ ให้กับรูปแบบการใช้งานของเราในปัจจุบันให้ได้เป๊ะที่สุดนะครับ บางทีเราซื้อของออนไลน์ สั่งเสื้อสั่งอะไรไปสีไม่ตรงนะครับ ฟีเจอร์นี้ช่วยได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกก็คือ default default ก็เป็นโหมดปกติทั่วไปนะครับ ถัดมาจะเป็นเว็บ เอส อาร์ จี บี เวลาเราท่องเว็บอะไรต่างๆ ที่หาดูพวกข้อมูลบนเว็บไซต์แบบนี้เป็นต้น ถัดมาครับเป็น printing and image นะเวลาเราเลือกปุ๊บสีมันจะมาเลยใช่ไหม printing and image เนี่ยจะเน้นไปในส่วนของ Adobe อาร์ จี บี พวกงานพิมพ์อะไรต่างๆ เหล่านี้ ถัดมา Photo นะครับ and Video อันนี้จะเน้นไปทาง ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ และ Native ก็คือค่าปกตินะครับ รวมไปถึงเราสามารถตั้งค่าแบบ เอ ไอ ได้ Auto Color ให้เขาเลือกเองได้ เราก็จะได้แสงสีของตัวจอที่เที่ยงตรงมากขึ้น เรียกว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของทาง เอช พี ตัวนี้เลยนะครับ บนตัวเจ้า Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หนึ่งสี่ โอ้โห เรียกว่ารีวิวกันมาซอฟต์แวร์แน่นเวอร์นะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆเองทั้งตัว คีย์บอร์ดนะครับรวมไปถึง touchpad ที่ใหญ่ขึ้นก็เรียกว่าตอบโจทย์มากๆนะ touchpad นี่ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กึ่งกลางของตัวโน้ตบุ๊กด้วยแล้วก็ใหญ่เต็มๆมากๆเลยนะครับใช้พื้นที่ได้อย่างจุใจเลยนะครับซึ่งนี่ก็คือภาพรวมนะครับในเรื่องของกายภาพแล้วก็ซอฟต์แวร์บางส่วนของเจ้า เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เดี๋ยวเราไปลองดูการทดสอบการใช้งานจริงกันว่าเฮ้ย ฟีเจอร์เยอะขนาดนี้พอใช้งานจริงเครื่องจะทำงานได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ ก่อนที่จะไปดูการทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวแวะมาดูตัว เอช พี Command Center ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการ control ของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะกับในเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะ หลักๆก็เป็น System Control นะครับ ในหัวข้อแรกก็จะเป็นการ control ในกลุ่มของตัวการระบายความร้อนนั่นเองนะครับ เราจะเลือกเป็น Smart Sense ก็ได้ให้ทางโน้ตบุ๊กนะครับซอฟต์แวร์ของโน้ตบุ๊กเป็นคนจัดสรรให้ หรือเราจะ manual เองก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมด Balance นะครับ โหมด Performance นะครับ โหมด Cool นะครับ โหมด Quiet รวมไปถึง Power Saver สามารถที่จะตั้ง manual ได้เลยนะครับ ถัดมา Focus Mode นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่จะโฟกัสเฉพาะตัวแอปพลิเคชันนั้นๆ ซึ่งตัว Background เนี่ยจะเป็นสีทึบไปหมดเลยนะครับ สามารถปิดเปิดตรงนี้ได้ แล้วก็เรื่องของ Fan Speed นะครับ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของ Network Booster นะครับ Network Booster ก็จะเป็นการ boost ตัว Network ให้เป็นการ set priority ในการใช้งานต่างๆ ได้นะครับ Set Auto Set Custom ก็ได้ตามแต่เราจะใช้งานเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น Service หรือ App Name นะครับแอปพลิเคชันที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน แล้วเราก็สามารถ assign priority หรือแม้แต่บล็อกไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ให้ใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตไปเลย หรือจะเซตให้เป็น high priority ให้มันเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน System Information ก็จะเป็นภาพรวมของตัวโน้ตบุ๊กนะนี่ภาพรวมทั้งหมดนะครับว่า BIOS version อะไร RAM เท่าไหร่ สเปคอย่างไรนะครับ และถัดมานะฮะจะเป็นในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ Bang and Olufsen Audio Control นะครับ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมเสียงภายในตัวโน้ตบุ๊กนะครับแบบขั้นกว่านะที่จะควบคุมได้มากกว่าการปรับเสียงปกตินะครับเนี่ยฮะเวลาเปิด Focus Mode จะสังเกตเห็นไหมฮะว่า ตรงนี้จะเข้มข้างหลังจะมืดไปเลยนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับ Audio Level Output Input ต่างๆนะครับ ปรับเสียง Master Volume ปรับเสียงลำโพง Headphone นะครับต่างๆ ได้สะดวกมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมีฟีเจอร์ Noise Cancellation นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ด้วยอ่านี่ตัดเสียงรบกวน background จากเสียงรอบตัวของเรานะครับ เสียงพัดลมเสียงอะไรต่างๆได้นะครับ ปรับ Equalizer ได้นะครับ ในเรื่องของตัวลำโพงบนตัวเครื่องที่เป็นแบบ Quad Channel นะครับ ในโหมด Advanced นะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับตัว Speaker Swap ได้นะครับ ถือว่าครอบคลุมและหลากหลายเลยชอบมากที่สุดก็ตรงนี้แหละครับ ในเรื่องของ Microphone Noise Cancellation เวลาคุยงานคุยอะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการทดสอบกันต่อเลยครับ
Get in. Who is he? He's my brother. What? Damn, they got a magnet plane? Hold on.
No, no, no. There's no bridge! Well, that was new.
Y'all ever thought
ก็จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่เอามาใช้งานได้ สุดยอดมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นเทพแห่งการทำงานเลยสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ ซึ่งก็น่าเสียดายนะ ว่าโน้ตบุ๊กที่ตัวที่เราได้มารีวิวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่มีฟีเจอร์ Sure View นะครับ จริงๆเจ้าตัวนี้มันจะมี sub แยกย่อยอีกหลายตัวเลยนะฮะ มีราคาเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าบาท หกหมื่น กว่าบาท เจ็ดหมื่น กว่าบาท มีหลายตัวหลายโมเดลหลายราคาให้เลือกกันนะครับ ในมุมมอง ADBIG ก็มองว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับการพกพาไปนอกสถานที่ การพกพาไปทำงานในออฟฟิศซึ่งช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ได้ไปออฟฟิศกันบ่อยนะครับ work from home กัน เอาตัวนี้มาทำงานก็เหมาะสมนะ เพราะหนึ่งเลยคือขนาดของมันเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แต่มีเนื้อที่ในการทำงานที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ด้วยขนาดหน้าจอของมันที่เป็นขนาด สามต่อสอง หรือ สามพัน คูณ สองพัน พิกเซลเนี่ยให้พื้นที่ในการทำงานโดยเฉพาะกับงานพวก Excel นะครับ งานในเรื่องของออฟฟิศต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เช่นกันกับในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเรื่องของภาพอันนี้ดีมาก เรื่องของเสียงก็ดีมากเช่นกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เจอก็คือในเรื่องของขอบนะครับ เวลาเปิดวิดีโอเต็มจอเนี่ยมันจะมีขอบโผล่ขึ้นมา เพราะหน้าจอมันเป็น สามต่อสอง นั่นเองนะฮะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะก็ทั่วไปหรือเปล่านะก็แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลเลยจริงๆ รวมไปถึงนะครับในเรื่องของการรับประกันณตอนนี้เนี่ย เอช พี เขามีบริการหลังการขายที่เป็น On-Site Service สาม ปีเต็ม ซ่อมเครื่องถึงบ้าน สาม ปีเต็มเลย สามารถโทรหาได้เลยนะฮะถ้าเครื่องมีปัญหาโทรเข้าเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย รวมไปถึงนะครับมี ไลน์ แอดด้วยสำหรับ support หลังบ้านโดยเฉพาะเป็น ไลน์ แอดของ เอช พี ประเทศไทยนี่แหละ ถ้าใครที่ซื้อเครื่อง เอช พี ไปแล้วมีปัญหาสามารถแอดไลน์ตัวนี้ไปได้เลย ก็เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะครับ มีภาพที่ขึ้นดูให้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่บางคนอาจจะไม่อยากจะทักไปหา ไลน์ แอดหรืออยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ มีตัวนี้ครับ เอช พี Support Assistant อันนี้เช็คประกันได้ ติดต่อ service ได้ผ่านการพิมพ์ แล้วก็เช็คเครื่องภาพรวมเช็คอัปดงอัปเดตอะไรต่างๆ ได้ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ทีเดียวนะครับ ใครที่มองหาโน้ตบุ๊กเรียกว่าสุดทางสายทำงานในฝั่งของ Windows ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ส่วนใครที่จะซื้อไปแล้วเอาไปใช้ในองค์กรสำหรับ เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตัว สิบสี่ เนี่ย ก็จะมีในเวอร์ชันที่เป็น Windows สิบ Pro เหมือนกันนะอ่าบางคนอาจจะติดเนี่ยที่องค์กรเขาไม่เอาไปใช้เป็น Windows สิบ Home ไม่ได้ ต้องใช้เป็น Windows สิบ Pro เขาก็มีครับ เป็นโมเดลให้เลือกกันนะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองติดต่อไปทางตัวแทนจำหน่าย เอช พี ทั่วประเทศไทยก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วใช้แล้วใช้อยู่ก็เป็นอย่างไรลองมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ใช้แล้วติดปัญหาตรงไหนอย่างไรพิมพ์ไว้ได้นะหรือใช้แล้วชอบอะไรแบบนี้หรือหาซื้อกันไม่ได้พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลย งานดีงานพรีเมียมน้ำหนักเบาฟีเจอร์แน่น หน้าจอ กว้างด้วยนะครับสำหรับ เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าถ้าบิ๊กเป็นคนทำงานออฟฟิศนะ ชอบแน่นอน แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมบอกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมาะฮะ นอกจากว่าจะซื้อเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปแล้วไปต่อกล่อง eGPU อันนั้นพอได้นะครับ แต่เล่นเกมอย่างที่บอกย้ำอีกทีไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ เหมาะกับการทำงานแบบสายสุดทางมากกว่าพกพาสะดวกนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เอช พี Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สิบสี่ ครับผม